สักครู่หนึ่งนะฮะเดี๋ยวจะนำท่านขึ้นรถกอล์ฟตรงนี้ แล้วก็เดินทางไปตามเส้นสีเหลืองนะครับ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับ มาตรงนี้คือเป็นประตู คือซันเหมินนะฮะเป็นประตู ของวัดเจดีย์สามเอ่อเจ้า ฉงเซินซื่อนะครับ เราจะไม่ลงที่นี่นะฮะก็คือนั่งขึ้นมาเรื่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆจนกระทั่ง ขึ้นมาแล้วก็มีทางแยกเข้าไปตรงนี้ทางหนึ่งนะฮะมาถึงตรงบริเวณประธานวิหารก็คือต้าฉวงเป่าเตี้ยน นะเสร็จแล้วเนี่ยพอรถกอล์ฟลงจากตรงนี้แล้วเนี่ยฮะให้ท่านได้ไหว้พระตรงนี้ก่อนเสร็จแล้วก็เดินลงมาเนี่ยหนึ่งสองสามสี่วิหารนะครับประมาณสี่วิหารมีวิหารเจ้าแม่กวนอิม มีวิหารพระพระศรีเลเมตไตรวิหารจตุโลกบาลแล้วก็วิหาร ตรงชัยเซนเอียะนะครับเสร็จแล้วก็มาขึ้นรถกอล์ฟตรงบริเวณนี้นะครับ แล้วก็นั่งกลับมา รถก็จะมาจอดตรงบริเวณนี้นะครับตรงด้านหน้าตรงลานตรงที่จ่ายถ่ายเจดีย์สามองค์หลังจากนั้นก็เดินออกมาแล้วก็กลับออกทางเดิมเหมือนกันนะครับโอเคครับอันนี้เป็นแผนที่คร่าวๆนะฮะของเจดีย์สามองค์นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็คือเขาเรียกว่า ต้าฉวงเป่าเตี้ยนนะฮะก็คือเป็นประธานวิหารซึ่งเป็นวิหารที่ใหญ่สุดในของเจดีย์ ของวัดฉงเซินซื่อนะครับแต่ในสมัยอดีตเนี่ยเขาบอกว่าในยุคสมัยอาณาจักรตาลีฟูเนี่ย วัดจะใหญ่กว่านี้อีกหนึ่งเท่าด้วยนะฮะในประธานวิหารเนี่ย <coughs> ในตรงนี้เนี่ยสมัยที่สร้างเสร็จเนี่ยก็คือปีสองศูนย์ศูนย์หกเมื่อห้าปีที่แล้ว นะครับตอนที่เปิด พิธีเนี่ยมีพิธีเปิดวัดเนี่ยคือที่ ในวัดที่นี่เนี่ยฮะก็คือมีนิมนต์ก็คือเชิญพระเนี่ยนะครับมาจากต่างประเทศทั้งหมดหนึ่งร้อยกับแปดรูปร่วมกันทำพิธีตรงนี้นะฮะยืนแล้วก็คือทำพิธีเบิกเนตรตรงนี้สามวันนะฮะสามวันสุดท้ายนะฮะก็เปิดวัดนี้ขึ้นมานะทำให้วัดเนี่ยเขาบอกว่านะฮะมาทำพิธีแล้วทำให้วัดเนี่ยศักดิ์สิทธิ์ขึ้นนะครับ ในวัดดั้งเดิมเนี่ยครับก็คือชื่อว่าฉงเซินซื่อหรือว่าวัดฉงเซินนะครับ ทั้งหมดเนี่ยในนี้เนี่ยใหญ่มากเลยนะฮะมีเนื้อที่ทั้งหมดเนี่ยตัวเลขนะครับตัวชัดเจนเนี่ยผมจำไม่ได้แล้วนะครับโดยเฉพาะตรงที่ประธานวิหารด้านในเนี่ยครับก็คือจะมี ซื่อต้าผูซาก็คือมหาโพธิสัตว์สี่องค์นะครับมีทั้งนับตั้งแต่เจ้าแม่กวนอิม ผู้เฉียนผู้ซา เหวินซูแล้วก็ ต้าซื่อซื่อนะครับทั้งหมดสี่องค์แล้วด้านในเนี่ยครับตรงตรงกลางนะครับก็คือเป็นสุจาโมนิโฟก็คือพระศรี พระพุทธเจ้าศรีสักยมุนีนะครับที่เป็นพระพุทธเจ้าในปัจจุบันนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปไหว้ด้านในนะสักครู่นั้นนะครับอลีได้เล่าถึงว่านะฮะองค์กลางนี้ก็คือเป็นพระพุทธเจ้าในปัจจุบันนะครับ พระสุมนโคดมหรือว่าพระพุทธเจ้าศรีสักยมุนีเนี่ยคือองค์นี้นะครับแล้วนับจากซ้ายมานะฮะด้านหลังยังมีอีกสี่องค์นะที่ขนาบซ้ายแล้วก็ขวานะครับเป็นเจ้าแม่กวนอิม สม สมันตภักษ์นะฮะมหาโพธิสัตว์แล้วก็มัญชูศรีมหาโพธิสัตว์แล้วมหา สถานมาปราบโพธิสัตว์นะฮะทั้งหมดสี่องค์นะครับ ตรงซ้ายกับขวานะฮะสององค์นี้ก็คือเป็นพระอานนท์กับพระมหากัสสปะนะครับคือคือคือเป็นลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้านะฮะสมัยก่อนเนี่ยนะฮะก็คือเคยเอียงนะฮะ สร้างมาได้ หนึ่งพันสองร้อย กว่าปีแล้วเคยเอียงไปทางซ้ายห้าองศาปัจจุบันนี้เนี่ยท่านสังเกตดูนะฮะมันจะค่อยๆตรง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 นะ จนปรับจนตรงเลยนะฮะอันนี้คืออัศจรรย์มากนะฮะแล้วเจดีย์ที่อยู่ในซ้ายกับขวาเนี่ยคือสร้างอยู่มันคนละยุคนะฮะแต่ห่างกันแค่ประมาณหนึ่งร้อยกว่าปีเท่านั้นเองนะฮะก็คือเท่ากับว่าสององค์นั้นเนี่ยประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย กว่าปีนะองค์กลางนี้ หนึ่งพันสามร้อย กว่าปีแล้วตรงนั้นจะเขียนว่าหยงเจิ้นซานชวนคือในสมัยประมาณสักสามสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยนะครับ รองประธานก็คือท่านโกโมโรเคยเคยนำพวก เจ้าหน้าที่นะฮะนักวิชาการที่เกี่ยว คือที่ทำงานเกี่ยวข้องกับ ที่บูรณะแล้วก็คือสำรวจศึกษาทางด้านประวัติศาสตร์เนี่ยนะฮะเคยเคยค้นพบ พวกพระพุทธรูปเป็นจำนวนมากมาย นะแล้วก็อุดมสมบูรณ์นะฮะรวมไปถึงพระไตรปิฎกนะที่เขียนด้วยมือนะฮะอยู่ในกระดาษ ของของ ใบใบใบลานนะครับนะ ประตูกำแพงเมืองที่ท่านเห็นนะครับด้านหน้านี้ครับมีชื่อเขียนเป็นภาษาจีนอ่านว่าต้าหลี่นะฮะก็คือเป็นประตูกำแพงเมืองเก่า ซึ่งสร้างมาได้ประมาณหกร้อยกว่าปีแล้วเริ่มต้นตั้งแต่ราชวงศ์เหมิงนะฮะประตูสูงแปดเมตร แล้วก็ ประตูทางเข้ากว้าง สามจุดแปด เมตรนะครับเป็นสัญลักษณ์ของ ประตูทางเข้าของเมืองเก่าด้วยครับยาน้ำหยกที่ท่าน อยู่นะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็น แหล่งที่เขาเลี้ยงปลาแซลมอนนะฮะโดยนำเข้ามาจากนอร์ทอเมริกันนะครับ ปลาที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยนะฮะจะมีสองสีนะฮะก็คือมีสีส้ม สีดำนะสองสีนะฮะโดยแยกเป็นสีส้มเนี่ยจะเรียกกันว่าแซลมอนทองสีดำนี่จะเรียกว่าแซลมอนเงินนะครับ อุทยานน้ำหยกเนี่ยก็ ถือว่าเป็น แหล่งต้นน้ำของชนเผ่านาซีนะฮะที่เมืองลี่เจียงนะครับ